โอเค นี่น่าจะเป็นคลิปแรกของปีที่ลงใน YouTube เดี๋ยวจะมาพูดถึงไอ้นี่ถังน้ำมันหลังจากที่ผมลงคลิปถังน้ำมันของคันนู้นไป ซึ่งมันเป็นคนละเวอร์ชันกับตัวนี้ แล้วมีคนดูเกินล้านทุกแพลตฟอร์มเลย ไม่ว่าจะลงช่องทางไหนคนก็ดูแบบเกินหลักล้านตลอดเลยนะ ลงไป 3 คลิปก็คลิปละล้านนะครับ อันนี้มีตัวล็อก ซึ่งมีคนเคยบอกว่าทำไมต้องคลายมาหมด เดี๋ยวผมจะให้ดู ถ้าเป็นตัวที่ไม่มีตัวล็อก หมายถึงไม่มีตัวกุญแจแบบนี้นะครับ มันก็สามารถขันแนวนี้แล้วก็ดึงออกมาได้เลย แต่เนื่องจากมันมีตัวล็อกมันจะเป็นเบ้าใหญ่ เราก็ต้องคลายให้หมด แล้วก็ผมจะมีข้อแนะนำอีกหนึ่งอย่างก็คือ ถ้าเกิดคุณตัดสินใจที่จะซื้อนะครับ แนะนำว่าให้ เดี๋ยวให้ดู มันจะมีอีกอุปกรณ์หนึ่งตัวที่มันเพิ่งจะผลิตมา ซึ่งมันจะช่วยให้ใช้งานง่ายมากๆ ไอตัวที่ผมพูดถึงก็คือ โอ้ยมันใช้เวลาหมุนนานมาก ก็คือไอ้เจ้าตัวแผ่นเหล็กนี้เป็นแผ่นสแตนเลสนะครับ น่าจะ100 บาทถ้าจะไม่ผิด หรือว่าถ้าซื้อมาพร้อมกับถังเลย จะได้เป็นส่วนลดราคาพิเศษ ตัวนี้ผมแนะนำ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกตัวหนึ่งเปรียบเทียบกันไปเลย พี่หมีพามันเลยพี่ นี่ อันนี้ผมซื้อมาใช้ก่อนประมาณ 1 ปี แล้วก็พี่หมี อันนี้พี่หมีซื้อตามทีหลัง ไซส์ด้านล่างเป็นไซส์ขนาด3 ลิตร ส่วนตัวนี้เป็นไซส์ 4 ลิตร ถามว่าทำไมถึงแนะนำตัวนี้ เนื่องจากมิติของกล่อง เดี๋ยวขอเลื่อนลำโพงแป๊บนึง โอเค เผื่อเสียงรบกวนเกินไป เหมือนกันครับ เทคนิคการเอาออกก็คือเหมือนกันเลย ถ้าเป็นตัวล็อกอาจจะค่อนข้างจะหมุนยากหน่อย แล้วก็เดี๋ยวจะมีเทคนิคการใช้งานให้มันใช้งานได้ดี เฮ้ยทำไมตัวนี้หมุนง่ายอย่าง <laughs> แป๊บเดียวออกเลย ก็เท่ากันอยู่นะ อ๋อ เพราะว่าตัวนี้มันถังมันกว้างกว่า เดี๋ยวผมให้ดูมิติของตัวถังก่อนเลยทำไมผมถึงแนะนำตัวนี้นะครับ ความบางแม่งต่างกันเยอะมาก มันทำให้ไม่ต้านลม พอเรามาติดข้างรถเนี่ย ตัวนี้มันตัว 3 ลิตรเนี่ย โอเคมาอยู่จุดนี้ดีกว่า ตัว 3 ลิตรเนี่ยถ้าเห็นว่ามันกว้าง ทั้งที่ตัวนี้เป็น 4 ลิตรนะครับ ส่วนตัวนี้เป็น 3 ลิตร มันควรจะต้อง ตัวนี้ควรจะต้องใหญ่กว่า แต่ตัวนี้ทำออกมาเหมือนมันแบนกว่า แล้วก็มันดูไม่เกะกะเวลาเอามาแปะข้างรถนะครับ ผมก็เลยแนะนำตัวนี้ดีกว่า เอาจริงๆ การเติมน้ำมันถังสำรองในการติดเล็กข้างของ อันนี้ผมขอพูดถึง CT ก่อนนะครับ 3 ลิตรก็เพียงพอ เพราะว่าถ้าเกิดติดหนักกว่านั้นอ่ะ มันจะมีปัญหา ผมเคยเจอปัญหาแล้ว ไอ้ตัวยึดตัวนี้จะหัก เพราะว่าเวลาลงหลุม เวลาไปเจอทางขรุขระหรือไปเจอทาง enduro เนี่ย ไอ้ตัวนี้จะเขย่าแบบเขย่าแรงมาก ถ้ามีน้ำมันนะครับ หูจุดตรงนี้หัก หูตรงนี้ก็ขาด ต้องเชื่อมใหม่ ถ้าพี่หมีลองซูมให้ดูหน่อย อันนี้สำหรับคนที่ใช้ CT นะครับ นี่ผมก็เลยใช้เหล็กฉากเป็นเหล็กโครงธรรมดานี่แหละ เอามาดามเอาใหม่ แล้วให้พี่ก็เชื่อมแก๊สให้ประมาณนี้ แล้วก็ จะมาขอย้ำอีกหนึ่งรอบก็แล้วกัน ถ้าซื้อ ให้ซื้อแผ่นนี้มาด้วย เพราะถ้าเกิดไม่ซื้อเนี่ย มันจะติดปัญหาตรงที่มันจะหมุนขันเข้าขันออกยากมากๆนะ ถ้าไม่มีแผ่นเหล็กตัวนี้ เนื่องจากมันมีเดือยไอ้นี่อยู่ นี่มันจะมีเดือยล็อกตรงนี้อยู่ มันทำให้หนึ่งเราขันไม่แน่น พอเรายิ่งพยายามขันให้มันแน่นเนี่ย มันก็จะปีนกับล็อกตัวนี้ ซึ่งตัวนี้มันจะทำมา เพื่อปิดเหมือนเสริมมาให้ตัวเดือยตัวนี้มันน้อยลง มันทำให้ขันง่ายนั่นเองแนะนำให้ซื้อเลยครับสำหรับแผ่นตัวนี้ แล้วก็อีกจุดหนึ่ง ต่อให้เราขันแน่นเท่าไหร่แล้ว มันก็ยังมีการเขย่าของถังน้ำมันอยู่ ซึ่งจะทำให้เกิดร่องรอยเวลาใช้งานไป เนี่ยประมาณนี้ อันนี้จะดูไม่ค่อยออก แต่ก็คือถ้าเราไม่ใส่แผ่น มันเป็นแผ่น EVA นะ ถ้าจำไม่ผิด AVE อะไร แต่ถ้าจำไม่ผิดก็คือ EVA แหละ เป็นแผ่นยาง แผ่นพลาสติก เป็นคล้ายๆโฟม เอามาแปะไว้แล้วก็แปะด้านใน ถ้าสังเกตจะมีด้านในอยู่ด้วย มันก็จะทำให้ไม่มาขูดกับตัวแร็กข้าง แล้วก็ทำให้แร็กข้างเนี่ยเกิดร่องรอย แล้วก็ตัวถังน้ำมันก็ไม่เกิดร่องรอย แล้วก็ป้องกันถังน้ำมันเขย่าได้ด้วย หมายถึงมันจะขยับไม่ขยับ เพราะว่ามันมีแรงเสียดทานอยู่สูงถ้าเกิดไม่แปะเนี่ย มันจะไม่ค่อยมีแรงเสียดทานเหมือนกับพื้นผิวลื่นกับพื้นผิวลื่นมาเจอกัน มันก็จะขยับขยับทำให้สีลอกได้ ข้อแนะนำประมาณนี้ ส่วน หลังจากที่ใช้งานมาประมาณปีกว่านะหลายๆคน มาแนะนำผมว่า ไม่ควรจะแช่ตัวนี้ ไอ้ตัวเนี้ย เขาบอกว่ามันจะกรอบถ้าเกิดแช่ในน้ำมัน ซึ่งผมรู้สึกว่าผมไม่เห็นด้วยกับข้อความนี้นะ เนื่องด้วยจากตัวนี้ผมซื้อมาประมาณพันกว่า แต่ตอนนี้มันลดมาประมาณไม่ถึงพันแล้วใช่ไหมพี่ ถ้ามาทั้งชุด
ใช่
พี่ได้มาเท่าไหร่ตอนนั้น
1,100 นิดๆ 1,100 1,200 นิดๆครับ
1,100มาทั้งชุด เพราะว่ามากับแผ่นอันนี้ด้วย แล้วก็ตัวล็อก
ใช่
ก็ถือว่าราคาลดมาเยอะอยู่ เพราะว่าผมซื้อทั้งชุดตอนนั้น เกือบ 1,500นะ รวมส่งอะไรแล้วเกือบ 1,500ก็คือลดมาเยอะอยู่ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวที่เพิ่งออกใหม่ พี่หมีก็จัดมาแนะนำเลยครับ เอาเป็นตัวนี้ดีกว่า เราไม่จำเป็นต้องใส่4ลิตรก็ได้ มันออกแบบมาเพรียวกว่า ไม่ค่อยต้านลมดูทรงไม่ค่อยเกะกะ มีเรื่องอะไรที่ต้องพูดอีกบ้าง รู้สึกว่าจะไม่มีแล้ว ก็ผมรู้สึกว่ามั่นใจในราคาที่ จ่ายแพงนะ คนที่แนะนำส่วนใหญ่เขาบอกว่าเป็นถังธรรมดา เพราะถังธรรมดาเนี่ย มันตกถังละ 500 ถ้าเจอถูกๆหน่อยก็คือ 400 ราคาจะอยู่ประมาณนี้ ซึ่งอันนี้มันแพงกว่ามาเท่าตัว ผมคิดว่า คุณเขาเรียกวัสดุน่าจะดีกว่าแหละ อันนี้ผมคิดไปเองนะ ไม่ได้มีข้อมูลอะไรมากมาย แต่ผมคิดว่า ไอ้ตัวเกลียวข้างในอ่ะ หมายถึงไอ้ตัวห่วงเติมน้ำมันอ่ะ มันน่าจะดีกว่า ถึง มันจะแตกเวลาเราเหมือนเราแช่ไว้ในน้ำมันตลอดเวลาเนี่ยแต่ผมคิดว่า มันไม่มีปัญหาเพราะว่าเราซื้อเปลี่ยนได้ เดี๋ยวไม่เห็นภาพว่าตัวไหนซื้อเปลี่ยนได้ไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวฝานี้ ไอ้ฝานี้มีอะไรขายทั้งหมดเลยนะครับ นั่นคือข้อดีแต่ข้อคือราคาก็ เอาเรื่องอยู่อะรู้สึกว่าจะ100 200แล้วก็อันนี้ก็100 200คือถ้าซื้อทั้งเซตแบบนี้รู้สึกว่าจะ300กว่าบาท แค่นี้นะ <laughs> 3ชิ้นเนี่ย ประมาณ300กว่าบาท400ประมาณนั้น ก็กี่นาทีแล้วพี่
6 นาทีครึ่ง
6 นาทีโหยังไม่ถึงไหนเลยอ่ะ อ๋อเดี๋ยวให้ดูมิติดีกว่าเดี๋ยว ให้ดูรายละเอียดแต่ละจุด ว่างานมันประมาณไหนเผื่อทุกคนจะได้ตัดสินใจซื้อถูกเพราะว่าคนสนใจเข้ามาเยอะมากแล้วก็ทักเข้ามาถามกันเยอะมากเดี๋ยวผมให้ดูตัวเก่าก่อนก็แล้วกัน ชิ้นงานประมาณนี้นะครับนี่เขียนประมาณนี้คือหนาเลยแหละ คือใส่ไปเนี่ยเวลาเจออากาศร้อนๆไม่บวมนะแทบจะไม่มีอาการบวมเลยถึงบวมก็ค่อยๆคลายอากาศ เป็นตัวคลายแรงดันตัวนี้ แล้วก็ฝา ตรงฝารู้สึก มันค่อนข้างก้องแก๊งไปหน่อยในความรู้สึกผมนะค่อนข้างจะก้องแก๊งไปแต่ตัววัสดุไอเนี่ยดีเลยหนาเลยเนี่ยประมาณนี้นะครับชิ้นงานแล้วก็ตรงนี้คือรอยประสาน ประมาณนี้ ถือว่าโอเค เพราะว่าด้วยราคานี้ไม่ด้วยราคาคือสีเขียวไม่สามารถหาราคาถูกๆได้ ส่วนใหญ่จะมีสีแดงกับสีดำที่ราคาประมาณ1ใบเทา1ใบม่วงเอ้ย1ใบม่วงก็คือ500กว่าบาทนั่นเองส่วนตัวนี้เป็นตัว4ลิตรนะครับเป็นตัวที่แนะนำเลย มิติประมาณนี้แล้วก็ตรงนี้เป็นซอฟเหมือนกับ ป้องกันการต้านลมอ่ะมันดูเพรียวดีใส่แล้วดูเดฟดีเป็นวัยรุ่นทรงเดฟ แนะนำอีกตัวหนึ่งเลยครับตัวนี้ มิติประมาณนี้4ลิตร ส่วนตัวนี้ ไม่มีคำว่า3ลิตร นี่ค่อนข้างจะต่างกันเยอะพอสมควรอยู่อ๋ออีกหนึ่งอย่าง สำหรับคนที่ใช้ CT นะครับ เวลาเลือกแปะ เพราะผมจะเลือกใช้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งใช่ไหมครับเวลาเลือกแปะให้แปะตำแหน่งนี้นะครับ ก็คือ เอาถังน้ำมัน ไม่ใช่ถังน้ำมันเอาฝาถังอยู่ด้านหลัง ให้เอาด้านหลังจริงๆถ้าสำหรับคนอื่นไม่มีผลมากแต่สำหรับผมผมแบกของไงพอแบกของปุ๊บ เวลาจะเติมน้ำมันสำรองเนี่ยต้องถอดออกมาทั้งเบ้าแล้วให้เขาเติมแต่ถ้าเกิดเอามาไว้ด้านหลังแบบนี้เราแกะออกแล้วก็เขาจะแยงหัวเติมน้ำมันอ่ะได้จากฝั่งนี้ซึ่งมันไม่ต้องแกะออกไปให้เขาเติมมันก็จะประหยัดเวลาไปได้นี่คือข้อแนะนำสำหรับคนที่ใช้ CT นะแล้วก็หมายถึงแบกของเยอะๆประมาณนี้มันจะยื่นออกมาด้านข้าง ประมาณนี้ มีอะไรต้องพูดอีก ติ๊กต็อกติ๊กต็อกให้ดูรถโดยรวมอีกก็แล้วกันว่าอัปเดตไปถึงไหนแล้วบ้าง ก็จากที่คลิปรีวิวไปยังไม่ได้อัปเดตอะไรนะมีแค่เปลี่ยนยางแล้วก็ ไฟปกติเดี๋ยวมาดูรถพี่หมีเพราะรถพี่หมียังไม่เคยรีวิว ทั้งชุดเป็นของ G Club หมดเลย จะมียกเว้นพวกการ์ดแฮนด์
ใช่ ข้างหน้านิดหน่อย
แล้วก็นี่ กระเป๋า 1,500 ใช่ไหม <laughs> Multicam
<chuckles>
ประมาณนี้มีอะไรต้องพูดอีกให้ครบ10นาที TikTok พี่หมีช่วยคิดหน่อย
เออวันนี้อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่ให้ดูบรรยากาศแคมป์ <laughs> โอเค อันนี้เป็นคืนที่ ถ้านับคืนนี้เป็นคืนที่3แล้วผมมาอยู่3วันแล้วเดี๋ยวคืนนี้ก็น่าจะกลับดึกๆหน่อย นอนที่นั่นอยู่2คืนครับที่เปล แล้วก็ อากาศก็ดียังถือว่าไม่ร้อนมาก ไม่ร้อนมากแล้วก็อันนี้ก็นั่งกินเบียร์กันยาวๆ แล้วก็พี่หมีให้ดูฝั่งนู้นเลยบรรยากาศดีมากช่วงนี้ท้องฟ้าจะเป็นสีชมพูหน่อยสวยๆ กลางคืนลมจะแรงหน่อยนะที่นี่แปลกมากเลยคือกลางคืนลมแรงแต่กลางวันแม่งลมนิ่งก็เป็นเรื่องแปลกมา2คืนก็คือกลางคืนลมแรงทั้งคืนเลยแต่กลางวันนิ่ง โอเค10นาทีแล้ว เทมไว้เจอกันใหม่กับคณะบ้าแคมป์สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปที่2ของช่อง ฝากติดตามด้วยครับสวัสดีครับ